สวัสดีครับวันนี้วันที่ 16 ธันวาคมนะครับ 2567 นะครับวันนี้เป็นงานงิ้วคืนที่ 2 นะครับ นี่คืออำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้มาสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวที่ ขายดีอีหลีเลยนี่ นะครับมีเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นโกรวยนะครับเด้อนี่ลูกชิ้นโกรวย นะครับลูกชิ้นโกรวยชวนชิมลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อหมูก็มีบ่ โอ้มีหมดนะครับมีหมูเนื้อก็มีเนื้อสดเนื้อเปื่อยเนื้อน้ำตกน้ำใส หมูสดน้ำตก ลูกชิ้นหมูเนื้อมีหมดนะครับ นี่ครับสูตรเข้มข้น น้ำซุปอร่อยเข้มข้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น นะครับขายดีครับ นี่ครับเบอร์โทรนะครับ081เอาตามนี่เราเบอร์โทร นี่ลูกชิ้นเพิ่นเด้อนี่ไอ้ลูกชิ้น นะครับลูกชิ้นโกรวยนะครับหนังก็ได้ ขายดีครับผมทายทั้งพี่ล่ะพาผู้ขายก่อนว่านี่
ครับ
ขายดีเป็นไห้เด้อพี่น้องอยากกินมาอยู่นี่แหละครับ ข้างๆธนาคารกรุงไทยนะครับเด้อยามกลางคืน เริ่มจะจักทุ่มฮอดจักทุ่มก่อนนี่
เริ่มตั้งแต่5 โมงแลงครับ
5 โมงแลงฮอด
ฮอด 5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
ครับ
ส่วนมากสิหมดก่อน เพราะว่าขายดีไปได้
แต่ต้องมือครับ
ขายดีนะครับเด้อเริ่มจากเท่าไหร่ก็ขึ้นไปนี่
ตาม50 บาทครับ
โอ้ต่ำ50 บาทเนาะพิเศษเด้อ
55ครับเพิ่ม
55แน่เพิ่มอีก5 บาทก็บ่แพงเด้อนี่พูดนะครับเนื้อเด้อเนื้อลูกชิ้น นี่ผู้ซอยนี่โอ้ ขยันบ่ได้เศร้ามือจักเทื่อละแนวนี่เนาะ <laughs> ไม่ได้เชามือเลยทั้งคนเสิร์ฟเด้อนี่เด้อก๋วยเตี๋ยวโกรวยมักน้ำตกก็ได้ น้ำใสก็ได้นะครับเอา นะครับคนหลายขนาดแต่ละมื้อนะครับมื้อนี้ผมมา วันที่16นะครับเด้อวันที่16ธันวาคมนะครับเป็นงานงิ้วคืนที่2ครับมื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งงานงิ้ว แต่ว่าเห็นคนหลายๆอยู่โกรวยเนี่ยก็เลยแวะสักวันมื้อนี้ <laughs> กินสักวันเนาะ ผู้ขายใจดีเลยครับยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่ เอามาตลอดเวลา สั่งจังใดได้หมดบ่มีลืมนะครับเด้อ จำดีขนาดผมเคยมากินดูตลอดเลยจำจนได้ว่าเอาเส้นหยังเส้นหยังพวกนี้ <laughs> เอาแต่ลูกชิ้นบ่เอาเนื้อนี่ สูตรของผมว่าเอาคุณนะ เบิ่งด้านนี้กันนะบาด โอ้นี่ผู้มาซื้อบ่ครับ จังน้อยได้บ่นี่ จังน้อยได้บ่ผู้มาซื้อ ได้อยู่ดอกเนาะนี่ผู้มาซื้อได้ถ่ายคิวคือผมนี่ล่ะนี่นี่ครับครับลูกสาวเด้อนี่ เอาไปกินบ้านบ่ครับบ่ โอ้ไปซื้อไปกินบ้านนะครับเด้อ ขาประจำเลย แซ่บบ่ครับ แซ่บเนาะ ได้ลูกชิ้นหลายพร้อมเลยเนี่ย ผมสั่งเนี่ย ลูกชิ้นกินสิบ่เบิดได้พุ่นน่ะพุ่นน่ะป้าดได้ลูกชิ้นหลายเด้อครับเด้อ เพิ่นบ่แพงลูกชิ้นเด้อ
อันนี้ลูกชิ้นลวกครับ
โอ้ลูกชิ้นลวก <laughs> หลายคือกัน
สร้างร่อย
ลูกชิ้นนี่เพิ่นบ่แพงครับลูกชิ้นเด้อผู้ขายยิ้มเปื่อยๆครับ ผู้ขายใจดีเป็นให้ผู้ขายเนี่ย ถ่ายทั้งหน้าแล้วก็สิถ่ายทั้งหลังเด้อบัดนี้เบิ่งนั่นล่ะ เอาเบื้องหน้าแล้วก็จะเอาเบื้องหลังนะครับบัดนี้ เอานี่ผู้เสิร์ฟบ่ เอาผู้เสิร์ฟสองคน ขายดีต้องใช้ผู้เสิร์ฟหลายเด้อบางเที่ยผู้เฮ็ดก็ไปเสิร์ฟนำคือกัน ขายดีตลอดครับ ขายดี งานงิ้วนี่คือสิเตรียมหลายเนาะงานงิ้วนี่
เตรียมหลายก็จังน้อยครับหลายก็เนี่ย
โอ้เตรียมหลายกว่าจักหน่อยฮอดวันที่22ในงานงิ้วเนาะ
ครับ
โอ้งานงิ้วเด้องานงิ้ว ขายบ่ได้ พักเดือนนั่นแหละครับเรื่องงานงิ้วยังขายดีนี่ งานงิ้วยิ่งขายดีนะครับเพราะว่า ออกจากงานงิ้วมากันมากินลูกก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆเนี่ยล่ะมันหนาว เหมาะที่สุด ถ่ายเบื้องหน้าแล้วมาถ่ายเบื้องหลังถ่ายเบื้องหลังก็ถ่ายทั้งข้าง <laughs> นะครับ นี่ เริ่มต้น50 บาทนะครับเด้อ เริ่มต้นที่50 บาทครับพิเศษ55พี่น้องเพิ่มอีก5 บาทได้พิเศษบักลูกชิ้นบักหลายเลยกินบ่หมดพุ่นละ เอานี่ครับนี่ มีซุมื้อบ่
ซุมือเกือบซุมือครับ
เกือบซุมื้อปิดมื้อใดล่ะบัดนี้
อันไม่มีมือ
โอ้บ่มีมื้อปิด
ครับไปธุระ ครับมีธุระยังไป
ปิดแต่มื้อมีธุระ <laughs> ก็บ่ดู
ก็ไม่ดูครับ
<laughs> โอ้ แสดงว่าบ่มีวันหยุดราชการตัวเนี่ย
บ่ครับไม่ได้เป็นราชการ
บ่มีเลย
ไม่ได้เป็นราชการก็เลยมีวันหยุด
นอกจากมื้อใดมีธุระเด้อครับเด้อจังสีบ่ได้กินนะครับนอกนั้นพี่น้องมาทุกมื้อ ได้กินตลอดเวลานะครับ เอา โกรวย เป็นลูกชิ้นที่อร่อยนะครับเพราะว่าผมก็กินประจำ นะครับกินจนเราจำได้ว่าผมเอาเส้นหยังเอาแบบใด <laughs> จำแม่นได้ผู้ขายนี่ เป็นลักษณะแนวหนึ่งที่จำแม่นครับบ่หลงเด้อ
ลงกับมีเนี่ยอยู่ทางบางเทื่อกับลงอยู่
<laughs> บ่หลงดอกมีผู้ซอยดีตัวนั้นค่อยจดจำอยู่อ้าวพุ่นน่ะ
หอดชิวแล้วครับเห็นเลยเนาะ
<laughs>
หอดชิวแล้ว
เอาเลยครับ คิวผมบ่
แม่น
เอาเลย <laughs> จักบาทของผมเนี่ย ฮะ
ธรรมดาเลย
เอา โอ้นะครับมื้อนี้เตรียมหลายด้วยงานงิ้วมื้อนี้ งานงิ้ว หนาวพร้อมบัดนี้
น้ำ
หนาวฮอด
น้ำตกน้ำใสครับ
ฮะ
น้ำตกน้ำใส
น้ำตกของเราเราสิมักน้ำตกตัว
อ๋อของมันเก็บยังไงเนาะ น้ำเงี้ยกินน้ำใสเนาะ จำได้อยู่
<laughs> จำได้อยู่
ขึ้นลูกไส้กับหลานมากินขึ้น
เอาบ่ครับบ่
ครับ
เบิ่งลูกชายเดี๋ยวก็แล้วผมแล้วนะ
เดี๋ยวก็จะมานั่นแหละ
<laughs> นี่นะครับโอ้ยคล่องแคล่วว่องไว นะครับ คล่องแคล่วว่องไว ใส่ใจคุณภาพ
ต่อไป
ลูกค้าไว้ใจได้เด้อ
เกาเหลาหมู เกาเหลาหมูไม่ ใส่แต่ลูกชิ้นหมู
เอามาอีกแล้ว
เกาเหลาหมู
<laughs> มาซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่ครับบ่ โอ้นี่ครับมากับลูกเนาะลูกสาวบ่ โอ้นะครับเอา ถ่ายมุมไกลๆเบิ่งกัน นี่ครับโกรวย อยู่ข้างธนาคารกรุงไทยอำเภอกุฉินารายณ์เด้อ เอาพี่น้องสิมาตู้มือล่ะครับบ่มีมือปิดเด้อ นอกจากมื้อใดมีธุระคุณนะครับลูกค้านะครับโตบ่ว่างดอกลูกค้าหลาย ผู้เสิร์ฟก็คล่องแคล่วว่องไวนะครับพูนนะครับ หมองนั่งก็หลายเด้อหมองนั่งพูน หลายนะครับ
อาหาร
เอา นะครับผมสั่งเป็นถุงครับมื้อนี้เอาจ่ายไป
อ๋อมันธรรมดาครับ
อยู่ข้างเซเว่นนี่แหละเนาะลืมบอกนะ นี่เด้อครับข้างเซเว่นเด้อโกด้วยเนี่ยเซเว่นอยู่กลางเมืองบัวขาวอยู่ ข้างธนาคารกรุงไทยนะครับเด้อมาซุมื้อ ไม่มีวันปิดนะครับยกเว้นมื้อใดติดธุระกับบ่ดู
หลักไปตัวนะ
<laughs> โอ้ผู้เสิร์ฟก็ยิ้มเปื่อยๆได้ผู้เสิร์ฟพูน แต่ผู้เสิร์ฟสองคนยิ้มดีเลยครับเด้อ เอาขายบ่ได้เศร้ามือดอกมื้อนี้ นะครับขายดีเลยครับเอาโกรวยนะครับอยู่ที่ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีสาขาเดียวนี่เนาะโกรวยเนี่ย มีที่เดียวนะครับ เอามีที่เดียวอยู่ข้างธนาคารกรุงไทย ข้างเซเว่นนะครับ ของแท้เลยนะครับ ของแท้ๆ <laughs> พี่น้องมาที่เห็นเอาอย่าลืมนะครับเด้อผ่านมาอำเภอกุฉินารายณ์ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับมาซิมเบิ่งครับแซ่บได้มากินเลยบ่ต้องมาซิมละแซ่บเพราะว่าผมกินประจำแล้วแซ่บโพ้นโพ้นเสิร์ฟยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่นนะครับเด้อ <laughs> เอา ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ขายมื้อนี้เด้อเอาขอบคุณหลายๆทั้งสองทั้งสอง เอา จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ เอา <laughs> นี่ครับโกรวยนะครับ สวัสดีครับ